สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ได้ขึ้นมาทางแม่น้ำนี้นะครับ ผมก็ได้ค้นพบเจอแหวนวงหนึ่งนะครับ มันเหมือนกับแหวนสุริยันนะครับ มันอยู่ที่สวนของเราเนี่ยนะครับ มันเป็นสวนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ เราก็ต้องไปดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นแหวนอะไร ผมไม่แน่ใจนะครับ มันเป็นแหวนสุริยันครับ เป็นออกจากละครเรื่องสีเทพผู้พิทักษ์ เราไปดูกันครับ ขึ้นจากก้อนหินก่อนนะครับ และเราก็ต้องมาลงมาฝั่งนี้นะครับ เราก็ต้องไปดูกันนะครับ แต่แหวนเนี้ยมันมีคำถอนกันนะครับ มีรหัสคำถอนเราถึงจะเจอนะครับ แต่ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันหาย เราก็จะพากันไปครับ ทีนี้เราก็มาถึงที่ก้อนหินอีกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลูกนี้นะครับ ลูกนู้นไม่เกี่ยวนะครับ สองลูกนู้น หกลูกนี้เราก็เดินมาทางนี้นะครับ มันจะเป็นอยู่ฝั่งอีกลูกหนึ่งนะครับ รูปนี้นะครับ นะครับ รูปนี้เราหาอย่างนี้เราจะหาไม่เจอใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราทำคำสาปเนี่ยเราก็จะหาเจอ เราก็ต้องนั่งลงก่อนนะครับ งูหัวขาดสะมรกต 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 เราก็จะลองมาหาดูกันครับ ว่าเราจะเจอไหม เฮ้ยเมื่อกี้เราเห็นแวบนะครับ ไหน เฮ้ย นี่ยังไงครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แหวนนี้นะครับ เหมือนกับแหวนสุริยันครับ ขอ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ เราก็ออกมาได้แล้ว โอ้โห ยังแจ่มเลยนะครับผู้ชม นี่ครับกับแหวนสุริยันจริงๆด้วย นี่ครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ผมก็เอามันได้นะ ที่จริงผมก็จะเอากลับมาแต่เมื่อวานครับ แต่ผมก็เอามาเก็บไว้ที่นี่ เห็นไหมครับ ยังกับแหวนนะครับ พอเราสวมใส่ในมือเนี่ย มันก็จะเอาออกไม่ได้นะครับ แหวนสุริยันจริงๆด้วย เหลือสร้อยมงกุฎกำไล เรายังหาไม่เจอนะครับ นี่ครับ ภาพมันมีตอนเบลอๆใช่ไหมครับ ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ